เมื่อรถเราเอียงมากๆนะครับ มันจะเตือนแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คืออุณหภูมิเครื่องยนต์ของเรานะครับ เวลาเราจอดไว้แล้วก็มาสตาร์ทเครื่องใหม่ๆเนี่ยอุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสามสิบหกนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิตอนที่เรากำลังสตาร์ทเครื่องใหม่ๆนะ ส่วนอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับจะอยู่ที่ สามสิบสอง สามสิบสาม เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆวิ่งขึ้นมานะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ถ้าหากมันปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด นี้นะครับ ก็คือชาร์จเข้าปกตินะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิเกียร์ก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นๆเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหม้อน้ำหรือว่าน้ำมันเกียร์นะครับ เมื่อใช้รถแล้วก็อุณหภูมิคงที่แล้วจะไม่เกิน เก้าสิบ นะครับ นี่ก็คือข้อดีของเกจวัด OBD นะครับ ช่วยให้เราเห็นอุณหภูมิเครื่องยนต์ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นแรงอัดอากาศของเทอร์โบนะครับ ถ้าหากว่าผมเหยียบคันเร่งนะครับ เห็นไหมรอบขึ้น สตาร์ทรถสักพักหนึ่งเนี่ยอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำก็เริ่มขึ้นนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับก็เริ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เกียร์รถผมเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เวลาเข้าเกียร์เนี่ยอุณหภูมิเกียร์จะสูงกว่าทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเกียร์ออโต้มันจะใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนนะครับ ถามว่าเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ นี่ฮะ เปลี่ยนเป็นหน้านี้ก็ดูอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิเกียร์ได้เหมือนกันครับวิธีการปรับของเรานะครับนี่ฮะเราสามารถเลื่อนดูได้ครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นหน้านี้ก็ดูได้เหมือนกันครับ อยู่ที่การแต่งของเรานะครับนี่เราสามารถเลื่อนดูได้หมดครับ เปลี่ยนเป็นหน้านี้ก็ดูได้เหมือนกันครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้หมดเห็นไหมครับนี่จะดูตัวไหนนะครับ ตั้งค่าได้นะ หน้านี้ก็ดูได้ครับ หน้านี้ก็ดูได้เหมือนกันครับ นี่ด้านล่างเห็นไหมครับ ปรับแต่งได้เลื่อนได้ครับ ตัวนี้ก็ดูได้เหมือนกันครับ เราเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะดูตัวไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นศูนย์ถ่วงนะครับ ถ้าหากว่ารถเราเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยตัวนี้ก็จะเอียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนด้วยนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอียงให้ดูอ่ะ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอียง เมื่อรถเราเอียงมากๆนะครับ มันจะเตือนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากสำหรับสายออฟโรดนะครับ ที่ท่องเที่ยวตามป่าตามเขานะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ ไปหน้าใหม่ครับ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ถ่วงเหมือนกันครับ เป็นแรง G นะครับ ปรับค่าดูได้เหมือนกันครับ จะดูค่าตัวไหนปรับได้หมดครับ หรือว่าเราจะดูเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้ก็เข้าใจง่ายครับ เลื่อนดูครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อใครหัวข้อมันนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ หากต้องการลบโค้ดนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่รูป engine นี้นะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งครับ เลื่อนลงมาเพื่อสแกนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าหากว่าเราต้องการล้างเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ลบโค้ดหรือว่าล้างโค้ดนะครับ ต้องมาหัวข้อนี้นะครับ ตัวไฟนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ครับถ้าหากว่าเราต้องการปิดไฟนะครับ เราเลื่อนไปเรื่อยๆจนมันดับเองนะครับ จากที่ผมใช้งานมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ค่าที่อยู่บนหน้าจอเกจวัดนี้นะครับ ตรงกับค่าที่อยู่บนหน้าปัดเรือนไมล์ของผมด้วยนะครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเกจวัด OBD รถยนต์อยู่นะครับ